สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้เรากินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันในคลิปนี้นะเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของเจ็ดตัวละครที่เก่งเกินดาวของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครสี่ดาวหรือตัวละครห้าดาวผมจะรวมกันไว้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับส่วนตัวละครบางตัวที่ไม่ติดก็เป็นเพราะความเห็นส่วนตัวของผมนะครับว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยเออมันเก่งพอดีกับดาวตัวเองหรือว่ามันมีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับตัวเองเลยไม่ติดอันดับในคลิปนี้นั่นเองครับซึ่งทั้งเจ็ดตัวละครตัวนี้จะมีตัวอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ไอ ดี reroll และ ไอ ดี เริ่มต้น ห้า ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ มาเริ่มมาจากตัวละครตัวแรกของคลิปนี้ครับ นั่นคือในส่วนของ Xingqiu นั่นเองทำไม Xingqiu ถึงมาติดอันดับในคลิปนี้ใช่ไหมครับ นั่นเป็นเพราะว่าตัวของ Xingqiu เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่แปะน้ำถี่ที่สุดในเกมครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับตัวละครน้ำส่วนใหญ่ในเกมนี้แล้วเนี่ย เราจะสังเกตได้เลยว่าตัวละครสี่ดาวทั้งหมดในธาตุน้ำเนี่ยมันค่อนข้างจะห่วยหรือแบบอ่าถ้าดีมาหน่อยอย่างบาบาร่ายังพอเล่นในบางทีมได้ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวละครที่แปะน้ำดีอะไรนักนะครับ เมื่อเทียบกับตัวของ Xingqiu ที่มีในส่วนของ ไอ ซี ดี คิดแยกกันระหว่างตัวของ skill ธาตุและธาตุไม่ตายทำให้เขาเป็นตัวละครที่แปะน้ำได้ถี่ระดับ top ๆของเกมนั่นเอง ซึ่งตัวละครที่พอจะแปะน้ำถี่เท่าๆกันเนี่ยก็มีแค่ชายตัวเดียวครับผมนะที่สามารถสู้ในเรื่องของการแปะน้ำได้ หลายๆคนอาจยังไม่รู้นะครับว่าตัวของ Xingqiu เนี่ยแปะน้ำถี่กว่าเย่หลานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายๆทีมตัวของ Xingqiu เนี่ยก็จะดีกว่าในส่วนของเย่หลาน ในแง่ของการที่คุณต้องการแปะน้ำให้ถี่พอนะครับแต่ว่าถ้าเกิดการแปะน้ำของคุณเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องถี่ขนาดนั้นตัวของเย่หลานเองก็เพียงพอนั่นเอง แถมเย่หลานจะยังดีกว่าในบางสถานการณ์ด้วย ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทำ damage หรืออะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าตัวของ Xingqiu ที่ผมคิดว่ามันเก่งเกินดาวเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นตัวละครสี่ดาวที่สามารถงัดได้พอๆกับตัวละครห้าดาวเลยนั่นเองครับคือถ้าเทียบกับตัวละครธาตุน้ำสี่ดาวด้วยกันเนี่ย Xingqiu ถือว่าเก่งเกินไปด้วยซ้ำครับตัวละครถัดมาครับผมเป็นตัวละครธาตุไฟกันบ้างครับแน่นอนว่าต้องเป็นในส่วนของ Bennett นั่นเองฮะ Bennett ไซที่เก่งเกินดาวตัวนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ เนื่องจากความสามารถที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเป็นแบตเตอรี่ การเป็น sup buff การเป็น sup heal คือเป็นตัวละครที่ทำอะไรได้หลายอย่างมากๆนะครับ เป็นตัวละครที่มีอรรถประโยชน์สูง และการ buff ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีทุกอย่างเลยนะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่ดีมากๆ คือมันสุดทุกทางว่างั้นเถอะ ไม่ว่าจะ buff ดี heal ดี แบตเตอรี่ที่ดี มันไม่ได้เหมือนตัวละครอย่างดิโอน่านะครับ ถึงแม้ว่าดิโอน่าเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ สำหรับผมเนี่ยเก่งมากๆ เพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่มีความสามารถเยอะแยะแบบเต็มไปหมดนะครับ แต่ว่าตัวของดิโอน่าเนี่ยคือมันไม่ได้สุดแบบทุกทางเลยนะครับ คือ heal ก็ไม่ได้ heal แรงขนาดนั้น โล่ก็ไม่ได้โล่หนาขนาดนั้น แบตเตอรี่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าคือเขามีทุกอย่างเขาเลยเก่งนะครับ แต่ตัวของ Bennett เนี่ยนอกจากจะมีความสามารถเยอะแล้ว มันยังสุดทุกความสามารถด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยถือว่าตัวของ Bennett เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งเกินดาวนั่นเองครับผม
Adventurers Guild. I'm going in! Huh? Getting recognized by the gods was the last thing I expected, seeing as how I'm so unlucky all the time.
แน่นอนครับผมนะว่ามีแก๊งเนชั่นมา สอง ตัวแล้ว ตัวที่ สาม ก็ต้องเป็น Xiangling อยู่แล้วครับ Xiangling หลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร sub ดี พี เอส สี่ดาวที่แรงระดับใกล้เคียงกับพวกตัวละคร ห้า ดาวกันเลยทีเดียว บางคนที่ปั้นแบบปั่น ห้าหกหมื่นเนี่ยแรงกว่าหูเต๋าในบางกรณีด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่นกรณีแบบมีมอนหมู่มาเยอะๆอย่างเงี้ยหูเต๋าก็จะทำ damage ได้ไม่ดีเท่ากับในส่วนของ Xiangling นั่นเอง ซึ่งเมื่อเทียบกับตัวละคร สี่ ดาวธาตุไฟในปัจจุบันเนี่ยครับก็บอกได้เลยว่าตัวของ Xiangling เนี่ยมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเมื่อเทียบกับตัวละครตัวอื่น แต่เมื่อเทียบกับตัวละคร ห้า ดาวเองเนี่ยก็ยังมองว่า Xiangling ก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งนะคือต่อให้ Xiangling จะเป็นตัวละคร ห้า ดาวเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องมีคนเปิดมาเล่นกันอยู่ดีนะครับเพราะว่าตัวละครมันเก่งจริงๆ มันเก่งในรูปแบบที่ว่าไม่น้อยหน้าตัวละคร ห้า ดาวนั่นเองครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่ผมจะให้มาติดอยู่ในอันดับของคลิปนี้นั่นเองฮะ
Wow, this feels great! Is there time for a quick snack? I'll whip one up in no time.
ตัวละครที่ สี่ ของคลิปครับ นั่นคือในส่วนของ Chevreuse Chevreuse เนี่ยสาเหตุที่มาติดอันดับของคลิปนี้นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อคุณทำ condition การ buff ของ Chevreuse ครบแล้วเนี่ยครับ คุณสามารถ buff ตัวละครในทีมของคุณได้แรงกว่าการ buff ของ Bennett และแรงกว่าการ buff ของ Kazuha ด้วยครับ คือสาเหตุที่ Chevreuse มันเวอร์ขนาดนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นที่ในส่วนของกลุ่มดาวที่ หก นะครับ ซึ่งมันเวอร์แบบเวอร์มากๆจริงๆอ่ะคุณลองนึกสภาพในกรณีที่แบบเป็น Kazuha สี่สิบ อะไรอย่างนี้นะครับคาซึฮะสี่สิบเนี่ยสามารถ buff ในส่วนของโบนัสธาตุได้ ถ้าเกิดคุณมีชำนาญธาตุ พัน มันจะ buff โบนัสธาตุให้กับคุณได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และมีในเรื่องของการลดต้านทานธาตุ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก artifact เนาะ รวมกันผมตีกลมๆว่าช่องกลาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเป็นลดต้านทาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้โบนัสธาตุคุณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ว่าตัวของ Chevreuse นะครับ สิ่งที่เขาให้เนี่ยเอาตั้งแต่ passive ก่อนเลย ก็คือเขาลดต้านทานธาตุไฟและไฟฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งความสามารถคล้ายๆกับเซตสีลม passive อีกอันหนึ่งคือการเพิ่มพลังโจมตีครับ ให้กับธาตุไฟและไฟฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมันแทบจะเป็น Bennett ที่ใส่ artifact ลมแล้วนะครับตอนนี้ ทีนี้ถ้าเกิดคุณไปดู ซี หก ด้วยเนี่ยครับ ตัวของ Chevreuse ยังให้ในเรื่องของโบนัสธาตุสูงสุดอีก หก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับใช่ถ้าเกิดคุณทำสาม stack เนี่ยคือมารวมกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแปลว่ามัน buff ได้สูงกว่า Kazuha ที่ชำนาญธาตุ หนึ่งพัน โดยที่ตัวละครตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับขอแค่มีแค่เลือดกับฟื้นฟูพลังงานแค่นี้ปั้นง่ายๆแต่ได้ buff เทียบเท่ากับ Kazuha ที่ปั้นแบบ full นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการ buff เนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงคือเรื่องแบบเอ่อต้องใส่ทีมไฟกับไฟฟ้าเท่านั้นถึงจะเก่งแต่ว่าพอเขา buff สุดจริงๆเนี่ยตัวละครตัวนี้ buff ได้แบบโอ้โหเวอร์มากๆนะครับคือเป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าสำหรับใครที่ไม่มีตัว buff ดีๆเนี่ยคือ Chevreuse น่าหยิบมาปั้นมากๆเลยก็ว่าได้นะครับเป็นตัวละครที่เก่งจริงๆนั่นเองมาถึงตัวละครที่ห้าของเรากันครับมี Chevreuse แล้วก็ต้องมีในส่วนของ Kazuha ครับ Kazuha เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครธาตุลมที่ผมมองว่าคุ้มที่จะเปิดที่สุดนะครับเมื่อเราเทียบกับตัวละครธาตุอื่นเมื่อเมื่อเราเทียบกับตัวละครธาตุลมตัวอื่นเนี่ยตัวละครที่ผมคิดว่าคุ้มรองลงมาก็จะเป็นแบบพวกเจียนหยุนอะไรพวกนี้เนาะซึ่งถามว่าทำไม Kazuha ถึงคุ้มขนาดนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่า Kazuha เนี่ยครับเป็นตัวละครที่มีทุกอย่างในตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นมี damage มีแบตเตอรี่มีเรื่องของการรวบมีเรื่องของการ buff คือมีครบเครื่องในตัวละครเดียวกันเลย และการ buff ของ Kazuha เนี่ยครับก็เป็นหนึ่งในการ buff ที่ buff ได้ดีที่สุดในเกมแล้วด้วย การรวบก็รวบง่ายที่สุดในเกม มีปัญหาอยู่ข้อเดียวเลยคือคนจะชอบหลงทางอยู่ใน ulti Kazuha ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Kazuha เป็นตัวละครที่ผมมองว่าเก่งเกินดาว เนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครที่ทำได้เกือบทุกอย่างในธาตุลมแล้ว คือถ้าเกิดว่าคุณมี Kazuha สักตัวหนึ่งเนี่ยคุณแทบจะไม่จำเป็นต้องมีตัวลมอีกตัวหนึ่งด้วยซ้ำนะครับคุณอาจจะมีแค่ซูโครสอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับจริงๆซูโครสก็เป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่ผมมองว่ามันก็เก่งเกินดาวของมันนะ เพราะว่าซูโครส ซี หก เนี่ยมัน buff ได้แรงกว่า Kazuha นะครับ แต่ที่ผมไม่ให้มันติดอันดับในคลิปนี้เนี่ย เพราะว่าผมมองว่าตัวละครอย่างซูโครสเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้งานยากเกินไปนะครับ เลยไม่ติดอันดับอยู่ในคลิปนี้นั่นเอง
Kid, I think I got you figured out.
Oh, in that case, you saw this coming.
What, you mean these amateurs? <laughs> I was saving them for you.
Fallen leaves adorn my night!
และมาถึงตัวละครที่ หก ของคลิปนี้ครับ นั่นคือในส่วนของตัวละครอย่าง Furina สาเหตุที่ Furina ติดอันดับในคลิปนี้เนี่ยครับเนื่องจากความง่ายในการเล่นและความโกงในการ buff ของเขานั่นเองครับ Furina เนี่ยครับเป็นตัวละครที่เข้ามา Power Creep ตัวของโมนาโดยสมบูรณ์เลย โมนาเนี่ยมีความสามารถในการ buff โบนัส damage ให้กับคุณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับแต่ว่าตัวของ Furina เนี่ยสามารถ buff ได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีแค่ ซี ศูนย์ นะครับ buff ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่พอ เขาสามารถ buff ได้เกินระยะเวลาของ ulti หรือว่าเกินระยะเวลา cooldown ของ ulti ของตัวเองนะครับทำให้ตัวของ Furina เนี่ยสามารถ buff แบบ overtime ได้คือ buff ได้ตลอดเวลาเลย โดยที่ไม่มีในเรื่องของการเว้นเวลาว่างไว้เหมือนตัวของโมนานะครับคือ damage จะค่อนข้างแรงแทบจะตลอดเวลาเลยก็คือง่ายๆ นอกจากตัวของ Furina เนี่ยจะ buff แรงกว่าโมนาแล้ว ยังเป็นตัวละครที่ buff ได้นานกว่าโมนาอีก นอกจากนี้ในเรื่องของการแปะน้ำเนี่ยก็ง่ายกว่าการแปะน้ำของโมนามาก และตัวของ Furina เองก็มี heal ด้วยทำให้ตัวของ Furina เนี่ยเป็นเหมือนตัวละครที่ทำได้ทุกอย่างแล้ว ในตัวละครธาตุน้ำคือ damage เขาเองก็แรงนะครับ มันเป็นตัวละครที่แทบจะทำได้ทุกอย่างในธาตุน้ำแล้วจริงๆครับ จึงไม่แปลกใจเลยที่ผมจะให้ตัวของ Furina เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งเกินตัวละคร
Don't believe me?
ห้า ดาวนั่นเอง
Notice that I'm not even speaking to you. This is just a recording playing in your head.
และตัวละครที่ เจ็ด ครับผมตัวละครสุดท้ายในคลิปนี้ครับ นั่นคือในส่วนของ Neuvillett นั่นเอง หรือว่าในส่วนของเมดิเบสธาตุน้ำที่เรียกได้ว่าเก่งที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ นี่คือหนึ่งในตัวละครที่สามารถ solo Abyss ได้ตั้งแต่ ซี ศูนย์ หรืออ่าบางคนอาจจะประมาณช่วง ซี หนึ่ง นะครับ อันนี้แล้วแต่คนคือบางทีเราอาจจะแบบว่า timing ไม่ค่อยดีโดนมอนตีกระเด็นอะไรอย่างนี้ ซี ศูนย์ ก็อาจจะโซโล่ยากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมี ซี หนึ่ง เมื่อไหร่ อันนี้การันตีเลยว่าสามารถ solo Abyss ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้การันตีว่าทุกซีซั่นนะ แต่ว่ามันจะมีpatch ที่ตัวของ Neuvillett เนี่ยสามารถ solo Abyss ได้แน่นอนนะครับซึ่งตัวของ Neuvillett ในสายที่ผมมองว่ามันเก่งเกินดาวเนี่ยนอกจาก damage ของเขาที่จะแรงเกินไปแล้วเนี่ยครับยังมีในเรื่องของความสามารถในการฮิวเลือดให้กับตัวเอง คือไม่ต้องพึ่ง healer เลยนะครับแล้วก็เอ่อตัวเองเนี่ยแรงจาก เอช พี ทำให้ตัวของเขาเนี่ยมันหนาด้วยนะครับก็คือเป็นได้ทั้งแท้ง <laughs> โอ้เป็นทุกอย่างแล้วนะครับคือโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับเป็นตัวละครที่ครบเครื่องจริงๆสำหรับ Neuvillette นะครับผมคือที่มัน solo Abyss ได้ก็เพราะว่ามันมีทุกอย่างนั่นแหละทั้งถึกทั้ง heal ตัวเองทั้ง damage แรงนะครับแถมระยะการโจมตีเนี่ยค่อนข้างไกล แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าเฮลิคอปเตอร์ใส่มอนก็คือโดนมอนทั้งห้องโดยไม่จำเป็นต้องรวบมอนนั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมด เจ็ด ตัวละครในคลิปนี้นะครับใครที่เห็นแตกต่างอะไรยังไงสามารถลงมาคอมเมนต์ได้นะครับใครคิดว่าอันดับไหนไม่ควรติด หรือตัวไหนควรจะมาติดอยู่ในอันดับเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถลงมาคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าขออย่างเดียวคืออย่าตีกันหรือว่าอย่า toxic ใส่กันในคอมเมนต์นะครับอันนี้ถือว่าเป็นขอความกรุณาเลย ถ้าเกิดมีการทะเลาะกันขึ้นมาจริงๆผมขออนุญาตลบคอมเมนต์ไปครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบด้วยก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน สิบ roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.